ก็เพราะกำลังปัดแน่ก็จะไม่ชักจอกก็แต่มาใหม่ ครากระได ลังปัดบางเปรตเลย
ปัดนะก็เต็ม
ตื่นหอง ง่ายเตอะอีเขาก็ไปเตอะไง
เอาเนาะสบายดีเนาะสบายดีพี่ๆเพื่อนๆเบิร์ดสู่คู่สู่คน วันนี้ข้อยก็เข้าสวน สิ นำแม่แล้วก็ อันป้าเนาะสิมาปลูกอัน สาลีหรือว่าข้าวโพด ปลูกไว้ก่อนเพราะว่ามื้อวานนี้ก็ฝนตกแล้ว ต้องได้ปลูก แต่เฮามามื้อนี้ก็บ่ได้เอาเข้ามาเนาะปลูกแต่คาบเช้าแล้วก็ กลับไปกินข้าวอยู่บ้าน นี่ทุกคนเบิ่ง งูมันลอกนั่งนี่
เขาจะเราเงินเยอะไหมเขาอายุ
นี่ อันนี้หัวของมัน บ่ฮู้ว่าแม่นงูหยัง มันลอกนั่งไว้อยู่ กลางสวนของเฮา สงสัยงูตัวใหญ่คือกันไอ้นี่
หนองรัก
ได้ประมาณซ้ำแขนเล็กน้อยได้งูนี่ เห็นบ่ความยาวของมัน
หนึ่งหนึ่งมันทหารลองลองลงไงได้
เขาจะเริ่มปลูกก็แต่แคมห้วยนี่แหละ ปลูกขึ้นเทิงเลย แม่กับป้าก็นั่ง พักผ่อนก่อนเพราะว่าย่างมาแต่ลุ่มหันฮอนนี่ก็
ลองไม่ได้
ค่อนข้างไกลอีกอย่างก็สวนเฮามันเหว เวลาเฮาย่างขึ้นนี่รู้สึกว่าเมื่อยหลาย อันนี้แนวพันธุ์เนาะ
ลาด
สาลีที่เราจะปลูก แนวพันธุ์สีขาว เนาะแล้วก็ มีตัวสีแบบนี้อีก มื้อนี้มันแต่ปลูกสาลีอย่างเดียว
ไอ้เจ้าหลา
แนวอื่นนี่บ่ได้ปลูกเนาะ ถ้าว่าเราปลูกเบิดสาลีที่เราเอามานี่ก็ย้านว่า บ่แล้วง่ายเนาะ มันต้องใช้เวลาดน เพราะว่าแม่เอามาค่อนข้างหลาย เฮาย่างเบิ่งเลยอัน ต้นมะเขือที่เฮาปลูกในเดือนก่อน โอ้โห นี่ ก็ งามดีเนาะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนาะเฮาปลูกไว้ แล้วก็นี่แมน สาลี โอ้ สงสัยมีสัตว์มากัดมากินใบของมัน นี่นี่ น่าจะแมนแบะนี่แหละ แบะมันเข้ามาได้หอดสวนเฮา เฮาปลูกนี่แมนมะเขือ แล้วก็ มะอึมะแตง หมากโม่เฮาปลูกตามแคม น้ำ เนาะ
Wa mi cho ko om lat nya om hai.
ส่วนสาลีนี่แมนของแม่เอามาปลูก นี่
Ma
ถ้าว่าสัตว์มันบ่กัดบ่กินน่าจะงามกว่านี้
มันก็ติดแต่
อันนี้แมนหูหูกระปู ทุกคนเห็นบ่แป้นดีเลย หูกระปู อันนี้อีกหูหนึ่ง ต้นมะอึมะแตงนี่บ่เห็นมันโป่งขึ้นมา เห็นแต่ต้นมะเขือ โอ้ยตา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 ย สงสัยมันบ่เกิด นี่ แป้นแต่หูกระปู คือบริเวณนี้นี่เราได้เอาผักกาดมาหว่านไว้ แต่ผักกาดก็บ่เห็นมันเกิด เนาะ บ่เห็นพอต้นเลยผักกาด อันนี้ต้นหนึ่งนี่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  ต้นหนึ่งสองต้นนี่เราเห็น สงสัยมันตาย หูกระปูนี่หลายขนาดนี่นี่ แมนเบิด หูกระปู ปลาเถอะ โอ้โหอันนี้ ต้นหมากโม่เนาะ ต้นหมากโม่ ต้นหมากโม่นี่มันปงอยู่ หมากอึกับหมากแตงนี่บ่เห็นเลย แม่อันป้าแล้วก็น้องเขาเริ่มปลูกแล้ว ถ้าว่าเราปลูกบ่ไหวนี่ จะน้อยนี่มันแดดแห้งต้องได้ปลูกไวแน่ เที่ยงของเฮานี่แม่นอยู่เทิง เขาจะบ่ได้ขึ้นมาพักอยู่เที่ยง เฮามาปุ๊บฮอดแคมน้ำเฮาก็เริ่มปลูกเลย วันนี้อดีตก็มาสวน ปกติมันบ่ค่อยมาปานใด ส่วนหลายแต่มันเข้าให้ อดีต ของแม่นี่ปลูก จับอันผักเลยเนาะ เพราะว่าบ่มี กระเจาะ แบบนี้แหละมันง่ายกว่า ปลูกบอนหนึ่งประมาณ สองสาม เมตรนี่แหละ ความจริงถ้าว่ามีกระเจาะนี่เราก็ อัน ลิออกก่อนจากผักของมัน เราใส่บอนหนึ่งนี่สามอันเนาะ สามอันนี่น่าจะพอดี ถมด้วยฝุ่นที่มันไหม้ใส่ปากที่เราขุด ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงแล้ว แต่ว่าแดดยังบ่ถึกใส่สวนของเรา เพราะว่าปกติหันแดดมันถึกส่องมาใส่สวนเรานี่ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงส่วนหลายแดดแห้ง ฮะป้าคนนั้นนี่บ่กล้าปานใด แบบว่า ย่างไปไวเนาะ เพราะว่าสวนของเรานี่มันเหว แต่เฮานี่เคยผ่านแล้วนี่บ่เป็นหยังบ่ย้านปานใด สามห้าสี่อันเราใส่ พอดีเราใส่ลายโพดมันก็บ่งามอีก ปกติถ้าว่ามันเกิดได้ทุกอันนี่สามอันนี่พอดีสามต้น เราปลูกก็ใกล้เที่ยงแล้ว ปลูกแต่แคมน้ำเนาะ ใกล้เที่ยงฮอดเก้าโมงแล้ว ประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงน่าจะแล้วเลยเราปลูก เราปลูกสาลีนี่แม่นเราปลูกห่างเนาะ ระยะห่างที่เราปลูกนี่ประมาณเมตรปลาย เพราะว่าอยู่นี่นี่เราจะบ่ได้ปลูกข้าวปลูกสาลีเบิด แล้วก็สิเอามะเขืออีกมาปลูกเติม ทำอิฐหันเราว่าสิปลูกข้าว แต่ว่ามี ปัญหากับอันให้ของน้องชายก็คือให้ของเบายืงเนาะแบบว่าให้ของเฮากับให้ของเบายืงหัน มันอยู่เบื้องละภาค เพราะฉะนั้น ถ้าว่าเบายืงปลูกข้าวนี่เฮาจะบ่ได้ปลูกข้าวอีก เพราะว่ามันคลำเนาะ ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันคลำญ้อนอิหยังเนาะ แต่เฮาก็บ่กล้าลบหลู่ เพราะฉะนั้นยกให้เบายืงนี่ปลูกข้าวเฮานี่ปลูกสาลีเลย ถึงว่าเฮาทางกว้างก็ตามเนาะปลูกสาลีเบิด แบบว่าเฮาเบิ่งจากให้ ของเฮานี่เฮาเห็นให้ของเบายืง ถ้าว่าเฮาบ่เห็นนี่บ่เป็นหยังเนาะ เฮาปลูกเบิดผักหนึ่งแล้ว เฮาจะต่ออีกผักที่สอง สาลีที่เฮาตากไว้อยู่เรือนครัว ถ้าว่าเฮาไว้แบบว่าบ่ถูกบอนไฟนี่ มอดมันจะเจาะ เอาไปกินเนาะ เฮาไว้ใกล้ไฟแบบนี้นี่บ่เป็นหยัง เห็นบ่ ก็มีบางอันนี่นี่ มอดมันเจาะคือกันแต่บ่หลาย แม่กับป้านี่แม่นอยู่เทิงเนาะ กว้างคือกัน สวนของเฮา แดดก็ ถูกส่องใส่สวนแล้ว สิบเอ็ดโมงมันเริ่มส่องมา บางบ่อนก็ความห่างได้สองเมตรเฮาปลูกบางบ่อนก็เมตรปลาย อิงตามเฮาเบิ่งความเหมาะสมนี่แหละ ส่วนหลายเฮาปลูกอันต้นสาลีนี่ปลูกบ่อนแบบว่าดินมันเป็นคุ้มน้อยนึงหรือว่ามันเพียงน้อยนึงเนาะเฮาจึงปลูกใส่ ตอนนี้เฮาปลูกสาลีก็ใกล้สิแล้วแล้ว เหลืออีกน้อยนึงแม่กับป้ากำลังปลูก พอดีสิบเอ็ดโมงปลายเฮาย่างกลับบ้านก็ฮอดหนึ่งโมงนี่แหละปกติเนาะหนึ่งโมงย่าง เพราะว่าจากนี้ไปฮอดบ้านนี่ก็ห้าสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้นเนาะใช้เวลาการย่าง แม่เก็บหมากเดือเพื่อเอาไปเฮ็ดอาหารเที่ยงจักหน่อย ส่วนหลายหมากเดือนี่เราตำแจ่วแบบว่าแจ่วแห้งแล้งเนาะ เราตำแล้วก็ปาดปาดปาดมากินเลย เข้ากันคือกันเรากินกับข้าวเหนียวที่ป่นมันฮะแม่ก็กำลังย่างลงแล้วเพราะว่าแม่ปลูกแล้ว เราก็มานั่งอยู่เถียงนี่แหละเนาะ ถึงว่าเถียงห่างก็ตามเราก็มานั่งอยู่นี่แหละนั่งท่าแม่มาแล้วจึงค่อยย่างกลับบ้านกะฟากที่เราสับไว้สี่แผ่น ถ้าว่ามันแดดนี่เราจะเอากะฟากอันนี้มามุงก็ได้เนาะนี่แต่ตอนนี้นี่มันแดดบ่แห้งปานใดไว้แบบนี้แหละแม่ตัดเอาต้นกล้วยเพื่อเอายอดมันไปกินเพราะว่าช่วงนี้นี่อยู่บ้านเฮานี่บ่มีผักกาดแล้ว ผักกาดที่เฮาปลูกเฮาก็ลกกินเบิด เฮาเข้าสวนนี่ต้องได้เอาอันหยวกกล้วยมากินบ่มีผักแนวอื่น ผักที่เราเก็บจากสวนก็เบิดส่ำนี้แหละ กระตุกน้ำ น้ำมันยังเหลือหลาย แต่เราจะเกียมย่างกลับบ้านเลย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็สิย่างกลับบ้านเลยเนาะ แล้วก็ไผที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบก็ต้องขอบอกขอบใจ ถ้าบ่อยากพลาดผลงานการเคลื่อนไหวของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ชมอีกครั้งเนาะ จะได้ก็ขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อไป